เขาบอกว่าวันตรุษจีนมันจะมีอะไรนะ
เที่ยวแล้วก็ไหว้แล้วก็จ่าย
ใช่เราไปเที่ยวเรามา เราไปไหว้มาแล้ว แล้วเราก็จะซื้อของไปไหว้ที่จีนจ่ายเงินนะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้เป็นวันดีเราจะมาทำคอนเทนต์ตรุษจีนตรุษใจ
ใช่เรานัดกันเช้ากว่าทุกทีเลยนะ
ใช่ เพื่อมาแต่งเป็นท่องยุทธภพเออ
พี่สาวจีนใช่เพราะว่าต้อนรับตรุษจีน
คือเรามาตามรีวิวที่ว่าแบบโมบะอะไรนะดราก้อนชาวที่แถวสามย่าน
เละ
แล้วพอมาถึงปุ๊บ ความ sertist
ดวงอะ
ปิดรับคิว
ไม่แล้วตอน
คิวเต็ม
แล้วตอนเข้ามาคือแบบมีกองถ่ายงงตกใจ
ใช่ คือมีทั้งกองถ่ายมีทั้งประชาชนชาวแบบชุดจีนอะ
ที่อะไรเนี่ยเพิ่งจ้างมาด้วย
ใช่พศชุดจีนเต็มไปหมดเลย
ทุกคนเป็นแบบนักท่องยุทธภพอะ
ใช่
แล้วแบบขณะเดินเข้ามาก็มีคนต่อคิวเยอะมาก
ใช
เอ่อ
จนเดินมาพี่เขาก็ประกาศหน้าร้านว่ามีประมาณกี่ร้อยคิวร้อยคิว
ร้อยคิวเขารับแค่ร้อยคิวต่อวัน
ไม่คือเขาอ่ะเขารับแค่ร้อยคิว
ร้อยคิวอ่ะร้อยคน
แล้วเขาแล้วเขาจะเริ่มรับคิวตอนสิบโมง
ใช่
เรามาตอนบ่ายโมง
บ่าย
ไม่มีคิวนะคะ
ใช่
งั้นถ้าใครจะมาไม่แต่เรามาตอนช่วงใกล้ตรุษจีนด้วยไง
ใช่เรามาวันที่ยี่สิบเจ็ดวันนี้ยี่สิบเจ็ดอีกสองสามวัน
ใช่สาวๆ คือหลายๆคนเขาก็จะรีบมาเก็บคอนเทนต์กันแบบว่าวันใกล้ๆแบบก่อนตรุษจีนอะไรอย่างงี้ถ้าใครจะมาก่อนตรุษจีนปีหน้าต้อง
ใช่ สักสองอาทิตย์
อ่า หนึ่งเดือนสักมามาสิ้นปีเลยมาตอนสิ้นปีนี่ไม่มีคนแน่นอน
จริง ไม่มา
ให้ถ่ายแต่คริสต์มาสอ่ะ
เออถ่ายชุดจีนกับคริสต์มาสอ่ะ
ไม่มาแต่สงกรานต์มาแต่สงกรานต์แล้วไปเก็บไปลงลงตรุษจีนหน้า
อืม เลย
เออ แต่ไม่แต่ถ้าเรามาแต่สิบโมงก็ได้คิวหรอกแต่อาจจะต้องรอคิวเยอะหน่อยเพราะว่าคนก็จะเยอะมากอะไรเงี้ย
ใช่
แต่ว่าเขาบอกว่าสามารถที่จะเช่าชุดได้ แต่ว่าอาจจะผมอะไรเงี้ย อาจจะไม่ได้อ่าคิว
อุ้ยคิวเต็มตอนเที่ยงห้าสิบสี่
เราเปิดไหมเราเปิดร้านกันบ้างไหมเนี่ย
เราเปิดร้านข้าง
แล้วเราเป็นชุดอะไรอ่ะ
ๆก็เป็นชุดจีนแต่ว่าให้หน้าผมลูกค้าขย่มเอง
คนละจีน
เราไม่แต่งให้ลูกค้า
แย่มาก
เออเป็นแบบ
ไม่เขาเขาไม่เขาขาดผมใช่ไหมเราก็เปิดแล้วทำผม
หน้าผมขยม อ๋อ อ๋อ
อ๋อใช่เขาขาดช่างทำผมไงก่อนเดี๋ยวเราต้องไปฝึก skill ทำผม
เออเออเออ
แต่แต่จริงๆอ่ะทุกคนถ้าคิวเต็มแล้วอ่ะคือถ้าจะเช่าแต่ชุดก็ได้ไม่ต้องทำหน้าผมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ผมเขาว่าของทุกคนที่เดินเข้ามา คือแบบ
ผมยาวถึงตูดอ่ะทุกคนแล้วก็แบบว่า
เออเรามียุงมี
แล้วคือชุดอะมัน
เออ
อะไร
ใหญ่มากเพราะว่าทางผมมันต้องเต็ม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ คือถ้าตอนนี้เราเช่าไปแต่ชุดแล้วเราไม่มีผม คือเราเป็นแบบเป็นคนใช้เขาอะนึกออกไหมแค่ไปเดินในดราก้อนทาวน์คือเราเป็นแบบชนชาวบ้านอะ
ถูก ถูก
เป็นไพร่ฟ้าประชาชนอะ
จริง
คือคนอื่นเขาเป็นแม่นงแม่นางกันอะ
ว่าทุกคนมีเครื่องหัวมีผมเหลือที่ใหญ่โตอะไรต่อ
ใช่ ไม่ แล้วเราต้องทำอะไรในวันตรุษจีน
ไหว้เจ้า
ก็มีอีกอันหนึ่งก็คือเราจะไปไหว้ศาลเจ้าแถวนี้ไงเจ้าแม่ทับทิมที่เขาดังๆอยากไปอยากไป
เขาบอกว่าให้ไหว้ภายในวันที่
ยี่สิบแปดเออใช่ยี่สิบเจ็ดคือแต่ยี่สิบแปดคือเขาจะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงไง แต่จริงๆก็ไหว้ช่วงนี้ก็ดีเพราะว่าก็ตรุษจีนพอดีอะไรเงี้ย
เอาดีเอาดีเอาดี
เอาดีไปไหมแต่ว่าพี่แก้วอยู่ไหน
พี่แกอยู่คือกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเราอะเช่าแต่ชุดใช่ปะกูกำลังคิดอยู่ว่าผมกูทำอะไรได้บ้างให้มันเข้ากับชุด
ก็เป็นแบบ feel นาซา feel แบบ เป็นเป็นเป็นชุดชุดเด็กอะ
ไม่เราแบบ หนูมัน
เคยเห็นว่าเด็กที่แบบใส่ชุดชุดจีนอะ
อืมเป็นเด็กเลย
เราเป็นดังเราก็เป็นดังโหเป็นซอกจุกอะ
ถูก
คนอื่นก็เป็นแม่นางเราก็เป็นเด็กไป
ไม่ได้ ไม่ได้
จริงทำเองได้อยู่แล้วแต่เขามีเครื่องหัวให้เราไหมล่ะ
เขาไม่มีเครื่องหัว
ให้เราติดวิกจิกวิกเอง
ติดวิก
คือจิกวิกเองอะจิกได้แต่เขาไม่น่ามี
ไม่รู้เหมือนกัน
ว่านกุ้ยเฟย
มันบอกให้ว่ารวมแบบหน้า
เออเหมือน
รวมหน้าผมขยมให้แล้ว
หูผมแบบนี้เลยเหรอ
โอ้โหผม เนี่ยขยมเองได้ไหมล่ะผมแบบเนี้ย ผมแบบเนี้ยขยมเองได้ไหมล่ะ โอ้โห
คือขยม
ขยมยังไงอ่ะ
ขยมแบบสามวันยังไม่ขึ้นขึ้นได้แค่ฐานเดียว
ขยม
แล้วทุกคนหน้าเต็มมากอะหน้าเต็มกว่าเราอะ
ใช่ทุกคน ทุกคนก็แต่งมาเป็นแบบว่าโตอิน
ทุกคนแต่งมาครบจริง
ถูกถูกถูก
แก้มนี่คืออย่างนี้แล้ว
วันนี้ฉันก็พยายาม ลากคิ้วยาวกว่าปกติ
เป็นโตหญิงนะ
เออเออฉันฉันยังไม่โตอีกมาสคาร่ายังไม่ได้ปัดเลยนะว่าน
แล้วนะใช่ วันนี้โมบายก็เป็นโตอินนะ
ต่ออีเพราะว่าติดขนตามา
เพราะว่าขนตาเหมือนแบบเป็นโตอิน
จับทองเหลือขนตาล่างอันเนี้ย
วายอันนี้คือติดขนตาแม่เหล็กปะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อเป็น
เป็นช่อๆเลย
อ๋อ
ยากสมบัติอะประมาณครึ่งชั่วโมงจะแต่งได้
โอเคเดี๋ยวเรา
search ไม่เจอ
หารือกันก่อนนะทุกคน
ใช่ค่ะทุกคน เออที่สุดๆอะ ถ่ายรูปค่ะตัดต่อให้พวกเราเป็นชุดจีนหน่อยนะคะ <laughs> เอาเราควรตัดต่อพวกเราเป็นชุดจีนหน่อยแล้วเอาสีอะไรเอาสีอะไร
เอาสีแด
เอาสีแดงเอาเอาสีม่วงน้องคนนี้สีชมพู
ง เศร้าอ่ะทำไมเนาะ
คนเยอะมากทุกคนประมาณร้อยคิวอะ
อุตส่าห์ อุตส่าห์ดูคอนเทนต์
เสิร์ฟมาแล้ว
เออ
หรือเราไม่ได้จอง
เราไม่ได้ทำข้อมูลให้มันมากพอ
<laughs>
แค่ไม่รู้ว่าคนมันจะเยอะมาก
โอเคเดี๋ยวเราพี่แก้วกันนะคะเราดูบทสุดท้ายเราจะไปที่ไหนกัน แล้วเราก็มาไหว้พระกัน
ใช่เรามาที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมกันนะคะ
คลิปที่แล้วก็มาไหว้พระปะเนี่ย
ใช่คือเราเปิดต้นปีมาด้วยการแบบว่า
ไหว้พระ
สายมูสุดๆรอบที่แล้วไป
จริง
ไปแบบวัดไทยแล้วรอบนี้มาจีน
วัดจีนบ้างเพราะว่าเป็นวันตรุษจีน
ใช่เราเพื่อนเอาไหนกันอ่ะ
คนละร้อยสี่สิบ
เสียงซีเหนื่อยมากยังไม่ได้อ่ะ
ได้เลขอะไร
เขย่าไปสามรอบ
ทำไมอ่ะ
ก็อันนี้ต้องเขย่าแล้วไปโยนไม้
อ๋อเหรอ
เออใช่ว่าได้ว่าแม่ให้เลขนี้หรือเปล่า
ว่า ว่าแม่เห็นด้วยหรือเปล่าที่จะเอาใบนี้เขย่าสามรอบ
เออเหรอ
เลขแหละ
ได้เลขสอง
ได้เลขหนึ่ง
อุ้ยทุกคนดูแล้วเลขสวยนะ
เลขแหละ
เลขเก้า
นี่ได้เลขอะไร
ไม่ได้ใครหรอ
โอเค
เห็นคิวแล้วท้อ
ไปข้างนอกไหม
ป่ะ
พอที่เราก็ติด
เรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะไปหาอะไรกินกันนะคะสรุป
ใช่ซูชิโร่
ซูชิ
คือเราคุยกันมาตั้งแต่ตรงศาลเจ้าแม่ทับทิมเลยว่าเอ้ยไปหาอะไรจีนๆไหม
ไหนแอมปาร์คแอมปาร์คปะ
หาอะไรจีนๆกินแบบร้านชาบูชาบูเดี๋ยวนี้ที่เขามีชุดจงชุดจีนชุดมังกรใส่อะไรเงี้ย
เอออยากกินนะแต่ตัวจะเหม็นนะ
สุดท้ายจบที่
ไปไหว้พี่จี๊ดอืม
ซูชิ
ฉีดน้ำหอมอะไรกันมาอยู่
พอดีเค็มนิดนึง
กลิ่นเค็มนี่นะ
สรุปจบที่ซูชิโร่
เดี๋ยวพี่จี๊บถามโอ้ยหนูไปกินอะไรกันมา
ก็เลยต้องย้ายไปข้างๆจีน
เหมือน
ใช่
เหมือนใครใครนะใครเคยถามเราแบบนี้นะ
รถแท็กซี่เออแก๊ป
จริงเหรอเคยถามพวกพี่เหรอ
ไปกินย่างไปกินย่างหมูกระทะ
ใช่
แล้วยังไง
แล้วขึ้นรถมาแล้วมันเค็ม
ใช่
แล้วก็ถามว่าอุ้ยหนูไปกินอะไรกันมาเนี่ย โอ้
จริงเหรอ
เปิดได้ฟัง
จริงเหรอ จริงเหรอคิดว่ามีแต่แบบใน
คือ
TikTok อะ
ไม่ใช่
นี่คือเธอตัวจริงๆเหรอ
สวยอ่ะพวกฉันนี่แหละ
ตอนนี้เรามาเดินมาตรงนี้อีกแล้วให้ช้ำใจเล่นนะทุกคน
เราเข้าไปถ่ายไปถ่ายถ่ายถ่าย
ซอยมังกรเหรอ
speed up ทีนึง
อ่ะปะแต่เราจะยังไม่ได้คิดท่าเลยนะ
ใช่เอาไปเข้าซอยมังกรกันนะคะ
งั้นเรางั้นเรา lip sync ได้ปะ lip sync เฉยๆไม่มันเข้าทางไหน
lip sync เออพึมพำก่อน มันเข้าได้หมดอ่ะเต้
แล้วตรงที่มันจีนที่สุดคืออยู่ตรง
อยากกินชานมชาเนมอะไรย้อมใจหน่อยอะ
เอออยากกินชานมไข่มุกอ่ะ
ไปปะ อ๋อก็ต้องซ้าย
ชานมใจมุกอ่ะชานมใจมุก
ชามะลิอ่ะ
ไปกินส้มตำ
กินเลยป่ะอันนี้ล่ะ
ม้วนกรุ๊ป
จากจีนกลายเป็นไทยไปแล้ว
กรุ๊ปไป ก็ว่าไงเป็นกรุ๊ป
ห้อง Frozen
โอเค
Frozen
เอลซ่า
เอ้ย
เอลซ่า
Let it go อุ้ยพี่เป้เราเจอน้ำนี้พอดีเลยกินปะ
เร็วนะ แค่ต้อง
น้ำ
กินปะกินปะ
Frozen
ครีม
ห้องชิล
ห้องชิลเผ็ดปะ
ห้องชิล ก็ไม่ค่อยชิลนะคะหนาวอยู่ข้างในอ่ะ ไหนๆเราก็มาดราก้อนทาวน์แล้วเราก็เลยจะมาร้องเพลงใส่ตาสงคมจะมีแค่คุงคงเดียว
ร้องเป็นภาษาจีนนะ
เป็นภาษาจีน
ถังกลางคงหมักไหม
ให้รู้สึกว่าไหนๆเราเสียค่ารถมาแล้วเราไม่ช้ำใจ ที่เรามาถ่อกันมาถึงนี่นะคะ
จริง
ใช่อย่างน้อยได้คอนเทนต์กับดราก้อนทาวหน่อย
เอาจริงๆป่ะถ้าเราจะเอาฉากจีนอะศาลเจ้าแม่ทับทิมเมื่อกี้
จริงๆนะ
ใส่ตาของผมจะมีแค่คุงคงเดียว
เออ สุดยอดอ่ะ ทุกคนคือแบบเยอะมากเลยอ่ะให้ดูบรรยากาศรอบ
เขินเพราะว่าไม่มีชุด จีน ใช่ยัง
มีแค่เราคนเดียวนั่นแหละ
ไม่ได้แผ่นกล้องไป
ไม่แผ่น
เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะเอ้าเจอกันอีกละ
เดี๋ยวมันจวบ นี่
ไม่ใช่ปะวะตรงนี้หรอแม่
ใช่ที่เขาถ่ายคลิปเต้นกันนะ
เหมือนมาผิดประเทศ
ก็ถ้าเราอะใส่
เออ
ประชาชนทุกคนใส่ชุดจีนเลยอะ
ถ้าเราใส่แต่ชุดจีนแล้วเราไม่ทำผมเราจะเป็นพระเอกเราจะเป็นป๋อซ่านอะ
พระเอกเขาก็ทำผมค่ะ
เอาจริงเขารั่วไป
จริงค่ะผู้ชายเขาทำผม
พระเอกก็ทำผมค่ะหนู
แต่ว่าเขาจะไม่ต้องหยุ่งเยอะไงเขาจะมัด
ตึงค่ะ
ใช่เขาจะมัดแค่ครึ่งหัวแล้วเป็น
แค่ครึ่งหัว insert ป๋อซ่านเฮ้ยเขาชื่อเลยนะป๋อ
หัวอีป๋อ
หวังยี่ผอกับเสี่ยวจ้าน
เออ
<laughs> ป๋อจ้านนี่เป็นชื่อคู่
เอาไหมขึ้นไปจะเป็นจีนไหมร้านเนี้ย
แต่ไม่เหมามาเลยดิ
เป็นจีนไหม
ได้แบรนด์หนักจ้ะ เฮ้ยเราแวะทำแบรนด์กัน
เออเออลองแวะดูผ้าดูอะไรไหม
เอาไหม
แวะทำแบรนด์แม่งเลย
เอ้ยนี่จริงเหรอเนี่ย
ไม่นี่แวะ
เขาบอกว่าอย่าคิดให้ทำเลย
อันนี้แวะซื้อ
ทำทันทีอ่ะเข้าใจปะ
โอ้ยคิดก่อนทำหน่อย
ผ้าชุดจีนเลย
เออชุดจีนแม่ง
จะจะทำจะเปิดแข่ง
เราคิดมาแล้ว
เปิดข้างๆกันเลยเพราะว่าห้องข้างๆว่าง
เราคิดมาแล้ว เราคิดมาแล้วเขาได้รายได้เดือนละล้าน
ไม่เราไม่ ไม่ทำเสื้อวัยรุ่นวัยรุ่นด้วยนะเราทำชุดจีนปะขึ้นมา
ไม่ เปิดแข่งเลยนี่
นี่จีนจีนสมใจไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถังเนี่ยถังเนี่ยไอ้ถุงถุงถุง
มันคือร้านอะไรร้านคาเฟ่เขาปะ
House of Papa มันขายไม่ได้หรอถุงเนี้ย
ต้องกินร้านเขาปะอะไรเนี่ยจีนละอันนี้แหละที่สุดละ
อืมอืมถูกถูก
อ้าวนี่เกาหลี
เอา
เอ้า
แต่ซอสหม่าล่านะ
ค่ะ จีนหรือเกาหลี
มาเต้นตรงนี้เลยไหมเนี่ยมีที่วางกล้องพอดีเลย สรุปแล้วเรามากินซูชิโร่นะคะ
รักมากซูชิโร่อะ
อ้าวซูชิโร่เขาก็ตีมตรุษจีนอยู่
ใช่นี่ตรุษจีน lucky draw ลูกใบเสร็จมีสิทธิ์เสี่ยงเซียมซีหนึ่งครั้งเซียมซีแล้วอ่ะ
โอ้เสียงมาแล้วเอ้ยฉันยังไม่ได้เสียง
จ้างพวกเราได้นะคะพวกเราอยากกินพวกเราชอบพวกเรารัก
ลูกค้าเชิญได้เลยได้เลยนะคะ
ไปกันเลย ตอนนี้เราจะไปไหว้
ต้อนรับค่ะ
คือเราอ่ะเขาบอกว่าวันตรุษจีนมันจะมีอะไรนะกินจ่ายไหว้ feel feel นั้น เราจะทำทั้งสามวันนั้นในวันเดียว
ในวันเดียว
สองแปดสิบสามลูกค้าสี่ท่านค่ะ
ไปเที่ยวแล้วก็เที่ยวแล้วก็ไหว้แล้วก็จ่าย
ใช่เราไปเที่ยวเรามาเราไปไหว้มาแล้วแล้วเราจะจ่ายตังค์เพราะว่าเรากินข้าวแล้วเราก็จะซื้อของไปไหว้ที่จีนไปนะคะโอ้โห ครบรถอ่ะ
เราทำทุกอย่างในหนึ่งวัน
จริง ป่ะดูกันว่าวันนี้จะหมดไปกี่บาท คุณชอบกินเมนูอะไรเนี่ยค่ะ
ทั้งหมดเลยค่ะ จะกินหมดสายพานเลยค่ะ
คิดว่ามื้อนี้
น่ากลัวมาก
ไม่เดี๋ยวจะเอาปากไปลองสายพาน
ได้
ไม่ได้ค่ะอย่าเอาคนนี้ห้ามเข้านะคะ
เคยค่ะ ไหน
โคกค่ะ โคกค่ะโคกค่ะ
ทำไมกินก่อนน่ะ
เอาเลย
ไม่ได้เหรอคะ ก็ผิดกฎหมายอะค่ะ
อ๋อลืมไปจะกินจะเอาอาปากครอบสายพานทั้งหมด
กินแล้ว มีเคยเคยเอาชาเขียว คิดว่าเป็นแบบ
กิน
คิดว่าเป็นวาซาบินะ
ไม่มีอ่ะ
ลองไปกอก่อน
ยังไม่เคยนะคะ
แบบเอาเทใส่
แล้วพี่แก้วจิ้มปะ
เพื่ออะไรสักอย่าง
แล้วพี่จิ้มปะ
ไม่ตอนนั้นลองเทออกมาแล้วก็
อ๋อเอ๊ะไม่น่าใส่
เอ๊ะมันไว้จิ้มหรือเปล่า
มันช่วยลดความอ้วนหรือเอ้ยให้เราอึออกหรือไม่อึไม่ออกไอชาเขียวอ่ะ
อือออก
อือไม่เอา
อ้าวจริงเหรอ
กินแล้วท้องผูกเหรอ
บางคนบอกกินแล้วท้องผูกบางคนบอกกินแล้วขับถ่ายดี
ขออนุญาตนะคะ
ต้องถ้าคนท้องเสียให้กินชาเขียวไง
ต้องทำไง
ฮะเหรอ
จะได้
หรอ
จะได้ไม่ปุดปุด
ฮ่าเหรอ
อีอีไม่รู้ เลยอ่ะ
I don't know
อุ้ยนี่แหละ
you
ที่สุดกินทำทรงเป็นคนดีอยู่ดีอยู่ดีมาญี่ปุ่นนั่น อยู่ซัมเซ่
จริงๆอยากกินส้มตำด้วยซ้
ถามว่าอยู่ที่นี่มีอะไร
มีใครจะปลุกไหมคะ
ตุ้งดิง
ขอเชิญคุณน้ำหนึ่งออกจากร้านด้วยค่ะ
อีกแล้ว ห้ามน้ำหนึ่งทาน เขามีตุ้งติ้งแบบนี้ด้วยนะ
ไหนดีเออเอาดีเอาดี
คือแบบแบบไปเอา
เพื่อนบอกอย่าเอาอะไรให้พี่จิมนะ
หมูเด้งติดโบ
<laughs> ตุ๊กตาหมูเด้ง
ใช่
เฮ้ยอันนี้อันนี้ก็เลิศนะ
สาเล่
สองอันสองอันสามลิตรแล้วอันนี้มี
แต่อันเนี้ยดูแพ็กเกจสวย
เราไปใช้ต่อได้ก็สีส้มเหมือนกัน
เอากี่อัน เอาดิเอาดิ
เออเอานั้นแหละมา
อ๋อเป็นส้มหมดเลย
เดี๋ยวนี้เขาเขาเลยปีใหม่แล้วอะตอนเนี้ยมันไม่มีกระเช้า
ใช่ก็เป็นตรุษจีนไป
ไหว้ตรุษจีนนะคะ
แล้วเราก็บอกว่าอ่างเปา
ตัวตัวไก่
อุ้ยน่ารัก
ไปจ่ายตังค์
และอันนี้คือเป็นให้พี่จี
ในโลกส้มมีกี่ลูกอะ
เป็นทองแท้
แปดค่ะ
สามลูก
โอ้โหข้างล่างเป็นยัดโฟม
สามลูกบน อันนี้ปะซื้อยังครับ
อันนี้นี่ซื้อซื้อให้ไปตกแต่งออฟฟิศ
ซื้อตรงแต่ออฟฟิศปะ
ไม่ไม่มีเครื่องหัวให้แบบ <laughs> จิ๊บใส่
เฮ้ยที่เราควรจะซื้อต้นมงต้นไม้ไหมคะวะเนี่ยเนี่ย
อันนี้อันนี้เครื่องหัวปะ
ไม่ใช่นี่มันถาดใส่ทูบหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
เนี่ยอันนี้พัดนะพัด พัดทุก
พี่ซื้อนี้ปะ
ให้ใคร
ให้พี่จิ๊บ
อยากอยากให้แบบมีตำแหน่งอ่ะ
ก็ได้นะแต่มันไม่ใช่เรื่องหัว ไม่ใช่อะครับน้อง ทำไมถึงต้องให้ ส้มแปดลูกเพราะทั้งทั้งที่ที่มีขายตะกร้าแล้วก็ไปทั้งสวนเลยสิคะ
ใช่แต่พี่พี่จีบรับนายเลย
ต้องเก็บเอง
ยกไปทั้งเข่ง
ไม่มีแต่ตะกร้านะไม่มีผลไม้
อันที่เอามาเมื่อกี้มันไม่มีบาร์โค้ด
อ้าว
โอ้โหมีตั้งหลายอันก็ทั้งหยิบอัน
รีบไงรีบ
เกินแต่กรรม เรา
เอาปะ
ยาก
เอาไม่เอาไปให้พี่จีป่ะ
ไม่เห็นเหมือนเลยต้องตัวมันๆอ่ะ
เอาอันนี้มันแมทเกินอ่ะ
เอาน่ารักนะเนี่ย
เธอดูเธอดู
อย่ามาจับหนูนะ
แต่ตอนนี้พี่กล้วยได้ของเยอะกว่าพี่แล้ว
เหมือน อี พี นี้จะมีแค่พี่จีพี่กล้วยพี่จีพี่จี
พี่กล้วยพี่กล้วยพี่กล้วยเนี่ยเดี๋ยวเดินผ่านอะไรอันนี้ให้พี่กล้วยแล้วให้พี่กล้วยพี่กล้วยพี่กล้วย
สรุปวันนี้พี่กล้วยมาทำงานทำไงวะ
เออ
ทุกคนดูนะแต่พอมาอยู่หน้าพี่จีคือทุกคนจะเงียบสงัดอะ สักพักเสียใจ
หนูเป็น introvert ที่กลัวสังคม
<laughs> ก็ถูกแล้วป่ะ มาแล้วเจเจ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่คนที่นี่ด้วย
ที่เราทำเหมือนบริษัทตัวเองอะ
อุ้ย
อ๋อ
พูดอะไรนะ
ใจเย็น
เราทำเหมือนบริษัทตัวเองอะไรนะตะโกนลั่นบ้านเลยอะเมื่อกี้
ทุก คือทำเหมือนแบบ ทำเหมือนตอนอยู่บริษัทเก่า
เออมันอยู่ไอแอมอะเออ
เออที่แบบว่า
ตะโกนลั่น
ตะโกนคุยกับคนอื่นไม่สนใจเลย
อืม ไม่มันไม่มีคนไงมันไม่มีคนเอานี่เต็มเลยยืนกันเต็มเลย
มาเร็วให้ของผู้ใหญ่เลย
นี่
กล้วย
พี่ว่าหนู
พี่กล้วยพี่กล้วย
ชินเจียยู่นี่ชินนี่หัวใช้
โอ้ขอบคุณคร
จินนี่ห้วยห้วยั
บ
ซินนี่หัวใช้
ครับขอบคุณครับ
อวยพรพวกหนูหน่อยอวยพรพวกหนู
อ่ะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ยัง
คร
ปังๆนะครับผม
ับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไปไหนต่อ
บอกพ่อยัง
จังหวะเสียงดัง
ยัง
บอกพี่จิ๊บยังพี่บอก
คนแถวนี้
ยัง
อาย
พี่นัทยัง
ยัง
เมื่อกี้พวกหนูตะโกนเสียงดังมาก
เสียงดังมากเลยปากซอยเขาหันมามองเลยมึง เขางงเลยพวกนี้เป็นอะไรเอ่ยไม่เคยเข้ากรุงเทพกันหรอ
เพิ่งเปิดกระจกมาพี่รับสมองหน่อยแล้ว
จะถึงเวลารับสมองแล้วจ้าติดชื่อมากอะแต่ละคนคือแบบอะไรอะมึง
เพิ่งกินข้าวด้วยเพิ่งกินข้าวมา
ขับรถออกมาใช่ป่ะเราบอกว่าคุณว่าพี่มินอยู่เปล่าวะแล้วนี่ก็เออนี่ให้เขารับสมองกันเหรอพอมาถึงเราเจอพี่มินก็เลยดีใจ
เหมือนนั่งสองแถวมาเลยอะ
โอ้ยคือไม่ไม่เหมือนนั่ง บี เอ็ม กันมาเหมือนนั่งสองแถวกัน
นี่นะนี่เป็น บี เอ็ม
เรามาแล้ว
สงสัยอย่างหนึ่งทำไมไอ้พวกคลิปลอยทะเลคลิปอะไรที่พวกเธอเต้นกันคุณไปไหนครับ
คุณกลับบ้าน
กลับบ้าน
กลับบ้านแล้วเหรอคิดอยู่ว่า
เป็นบุญของหนูไงที่หนูทำมาน่ะ
คือถ้าถ้าคุณอยู่มันอาจจะไม่มีคอนเทนต์เหล่านี้ก็ได้
มันจะเป็นรอยทะเลดี
อาจจะอิดออดไม่ไม่
อาจจะเป็นรอยทะเลแบบ
ไม่สนิทกับร่างกาย
ๆแล้วตอนแรกจะมามาที่นี่ใช่ป่ะเราบอกเอ้ยเดี๋ยวหาคาเฟ่จีนถ่าย
ไม่ต้องหรอกมีหน้าบ้านแกเลย
ไม่ต้องคาเฟ่เลย
มีมังกร
มีมังกร
มีมังกรตั้งสามตัวเลยเหรอพี่
ตัวไหน
มีมังกรสามตัวเลยเหรอพี่
เอากลับบ้านเหรอ นี่ไงพี่กิฟ
ไหน
สวัสดีค่ะ
แม่ไม่จะซื้อหมูเด้งไหมพี่จีบตาหมูเด้ง
ใช่หมูเด้งน่ารักมาก
เสมอเดมันจงจ้าจงจงจงจ้าจงจงจงจ้าจงจงจงเอ้ยอย่าเดินสับจังอ่ะยี่คิดว่าโยชิอ่ะโอ้โหอเมริกาโน่
เดี๋ยวเราเอาไปใส่ slow นะ
อเมซอนเวอร์
แล้วก็ใส่เพลง
Amazing
ไม่ตัดเสียงพวกเราอ่ะ
ไม่ได้จะให้ตลกนี่
นี่มาแล้วค่ะใช่นี่คนเดียวได้นี่กี่คนได้แปดคน
ไม่ได้ของพวกหนูมีกระเป๋า
พี่สนุกไหมลองเพลง
สนุกสนุกค่ะ
ยิ่งใหญ่เกินใจนั่น
แบบโปรโมทถี่มากตกใจไม่เคยไม่คุ้นชิน
ไม่เคยไม่เคยเจอกับโพสถี่แบบนี้แบบว่าว้าว
พี่ยังเราเพลงพี่พี่ยังพออะไรอีกอ่ะ
ตอนเช้าเย็นตอนเช้าเย็น
รีโพสไม่ทัน
คอแลบอยู่นั่นคอแลบเลย
เช้าสี่สี่
มา
เป็นปลาหมอช็อกน้ำเลยวันนี้ให้พี่จิ๊บมาเป็นเกียรติในช่องเราต้อนรับสุด
เดี๋ยวเอาขึ้นปก
เกียรติ
มีพร้อมด้วย
ไม่ปกตินะ
โอ้ย
ทองคำหนักเท่าไหร่
สิบบาท
สิบกิโล
สิบบาทที่เป็นสิบบาทเลยนะ
อ่ะมาถ่ายมา
สุดจริงให้พวกเรา
ให้พวกเราละชาวช่อง
ก็ขอทุกคนเฮงๆนะครับแล้วแข็งแรงสิ่งสำคัญที่สุดก็ให้มีความสุขในการทำงานในการทำทุกสิ่งเลย แล้วก็ขอให้มีคนรักพวกเราเยอะทุกคน
เอ้ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> เย้
เราไปก่อน
อุ้ยพอดค่ะ
เสร็จแล้วภารกิจ มอบส้มกับทองให้พี่จิ๊บนะคะ ไม่รู้จะทำอะไร หมดภารกิจวันนี้แล้วอ่ะ
สักแก้วไหม
อยากกินแต่ไม่ไม่ใช่ตอนนี้อ่ะ เพื่อนไปข้างนอกละ
อืมไป